ธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ดนตรีคีตศิลป์ไทยประเภทวงปี่พาทย์ไม้นวมเครื่องคู่ ได้แก่ โรงเรียน เทพศิรินทร์ครับ ขึ้นเวทีทางด้านซ้ายเลยครับ เวทีซ้ายมือเลยครับเดินขึ้นไปเลย และขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์ครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ